ในหนึ่งวันนะครับมนุษย์จะมีการตัดสินใจเฉลี่ย เจ็ดสิบ ครั้งต่อวัน แล้วผมก็เชื่อว่าหนึ่งในนั้นนะครับจะต้องมีขั้นต่ำหนึ่งครั้งที่เรารู้สึกว่า เราตัดสินใจไปแล้วรู้สึกเสียใจภายหลัง ซึ่งสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะครับ แต่ว่าจะบอกว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาติของการทำงานของสมองในมนุษย์ ยกตัวอย่างเช่นไม่ว่าวันนี้ครับคุณจะเป็นวัยเรียนที่ต้องตัดสินใจว่าจะเลือกเพื่อนคนไหนเข้ากลุ่มดี จะเลือกอ่านหนังสือวิชาไหนก่อนดี หรือถ้าคุณเป็นวัยทำงานครับ คุณอาจจะตัดสินใจว่าวันนี้จะทำงานชิ้นนี้เสร็จแล้วจะทำงานชิ้นไหนต่อดี หรือวันนี้คุณจะตัดสินใจย้ายงานดีหรือไม่ การตัดสินใจเหล่านี้ครับเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเราทุกวัน และเมื่อไหร่ที่เราตัดสินใจผิดพลาด รู้สึกผิดพลาดภายหลังการตัดสินใจเนี่ย จะทำให้ครั้งต่อไปครับที่เราจะตัดสินใจนั้นทำให้เรารู้สึกว่ายิ่งยากขึ้นไปอีก เพราะเราจะกลัวว่าเราจะรู้สึกผิดหวังภายหลังการตัดสินใจแบบนั้นอีก ผมบิ๊กนะครับ วันนี้ผมก็จะมีหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ เป็นหนังสือของคุณ Mentalist Daigo นะครับ เป็นหนังสือที่มีชื่อว่าเลือกถูกไม่มี มีแต่คิดดีแล้วครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะครับก็จะมีงานวิจัยจำนวนมากนะครับจากผู้เขียนแล้วก็นักวิจัยส่วนใหญ่ครับจะสรุปเป็นความคิดเห็นเดียวกันครับว่าวันนี้ครับตัวเลือกที่ถูกต้อง ไม่มีอยู่จริงครับ เพราะเราไม่มีทางรู้เลยใช่ไหมครับว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นครับวันนี้เราจะเปลี่ยนครับจากการหาตัวเลือกที่ถูกที่สุด มาเป็นตัวเลือกที่ไม่ทำให้เราเสียใจภายหลังครับสำหรับเนื้อหาต่อไปนี้นะครับถ้าเราพูดคำว่าการตัดสินใจนะครับ ก็อยากให้ทุกคนทำความเข้าใจว่าการตัดสินใจในที่นี้ไม่มีการตัดสินใจที่ดีที่สุดนะครับ มีแต่การตัดสินใจที่เราจะไม่เสียใจภายหลังนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้า part แรกนะครับ ผมก็ต้องเกริ่นจากผู้เขียนก่อนนะครับ ว่าจริงๆแล้วก่อนนั้นเนี่ยครับเรามักจะมีความเชื่อที่ผิดเกี่ยวกับตัวเลือกอยู่นะครับ ว่าเรามักจะเชื่อกันว่าทุกตัวเลือกทุกการตัดสินใจของเรานั้นจะมี choice ที่ถูกอยู่ ซึ่งความเชื่อแบบนี้นะครับก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะครับ เป็นเพราะว่าเรามักจะถูกปลูกฝังมาจากในวัยเรียนนะครับ ในโรงเรียนในมหาลัยครับ เวลาที่เราสอบ เราจะถูกปลูกฝังว่าใน choice ข้อสอบจะมีตัวเลือกที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียว ซึ่งสิ่งนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ปลูกฝังของเรามาตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยรุ่นครับว่า ทุกการเลือกทุกการตัดสินใจนั้นจะต้องมี choice ที่ถูกที่สุดเพียงข้อเดียวอยู่ ซึ่งสิ่งนี้เองก็เป็นผลครับทำให้เวลาที่เราจะมีการตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่างนั้น ไม่แปลกครับที่เราพยายามหา choice ที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นนักวิจัยครับก็เลยลงความเห็นตรงกันครับว่า choice ที่ดีที่สุดนั้นไม่มีอยู่จริงครับแต่วันนี้ครับคุณ Mentalist Daigo ก็เลยมุ่งเน้นครับว่าให้เราพยายามหา choice ที่เราเลือกแล้ว ไม่ทำให้เราเสียใจภายหลังการตัดสินใจนะครับ เดี๋ยวเรามาดู part แรกกันเลยนะครับ ก็คือเรื่องของการเตรียมตัวการรู้จักสไตล์การตัดสินใจของตัวเองกันครับ ซึ่งรูปแบบหรือว่าสไตล์การตัดสินใจนะครับ ก็คุณไดโกะเนี่ยก็ต้องบอกว่า มีอิทธิพลหรือว่ามีผลโดยตรงต่อการตัดสินใจเลือกของเรานะครับซึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วครับสไตล์การตัดสินใจของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดไว้มากกว่าความคิดของเราด้วยซ้ำนะครับคือเรื่องของสไตล์การตัดสินใจสิ่งนี้จะเป็นตัวที่ปลูกฝังเรามาตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นครับสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือว่ารู้จักสไตล์การตัดสินใจของตัวเองก่อนนะครับว่าเรามีรูปแบบการตัดสินใจเป็นสไตล์แบบไหนซึ่งสไตล์การตัดสินใจนะครับก็จะมีทั้งหมดห้ารูปแบบนะครับเดี๋ยวเรามาดูรูปแบบที่หนึ่งกันนะครับรูปแบบที่หนึ่งก็คือเป็นสไตล์เหตุผลครับสไตล์เหตุผลเขาบอกว่าจะเป็นรูปแบบที่จะชอบใช้วิเคราะห์ข้อมูลเป็นรูปแบบที่ส่วนใหญ่นะครับจะตัดสินใจโดยใช้ข้อมูลแล้วก็เลือกนะครับโดยใช้ตรรกะเป็นหลักสไตล์นี้จะเป็นคนที่ต้องใช้เวลาในการเลือกสักระยะหนึ่งนะครับกว่าจะตัดสินใจได้ส่วนสไตล์ต่อมานะครับเป็นสไตล์สัญชาตญาณครับสไตล์นี้นะครับจะเป็นรูปแบบการตัดสินใจที่จะให้ความสำคัญกับความรู้สึกของตัวเองมากกว่าข้อมูลหรือว่าตัวเลขนะครับก็คือพูดได้ง่ายว่าเป็นความรู้สึกหรือเป็นอารมณ์ส่วนตัวของตัวเองเป็นหลักนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นคนที่ตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะ นึกหรือว่าตัดสินใจตามความรู้สึกของตัวเองณขณะนั้นสไตล์ต่อมานะครับสไตล์ที่สามจะเป็นสไตล์พึ่งพาครับสไตล์นี้นะครับจะเป็นรูปแบบการตัดสินใจที่ส่วนใหญ่จะฟังคำแนะนำของคนอื่นหรืออาจจะพูดได้ง่ายก็คือเป็นการดูรีวิวอ่านรีวิวฟังรีวิวเป็นต้นส่วนสไตล์ที่สี่นะครับก็เป็นสไตล์ของหลบหลีกนะครับสไตล์นี้เนี่ยจะเป็นรูปแบบคนที่ชอบที่จะเลื่อนการตัดสินใจออกไปให้นานที่สุดครับถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะมีข้อมูลครบแล้วนะครับแต่จะเป็นสไตล์ที่รู้สึกว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าตัดสินใจเท่าไหร่ก็เลยพยายามที่จะหลีกเลี่ยง การเลือกที่จะตัดสินใจนะครับอันนี้เป็นสไตล์ที่สี่ส่วนสไตล์ที่ห้านะครับจะเป็นสไตล์แบบรวบรัดครับสไตล์นี้เขาจะเป็นรูปแบบการตัดสินใจที่ใช้เวลาเลือกที่รวดเร็วให้น้ำหนักกับการตัดสินใจของตัวเองมากกว่าหลักการและเหตุผลเป็นต้นอันนี้ก็จะเป็นสไตล์การตัดสินใจทั้งหมดห้ารูปแบบแล้วทีนี้ครับเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเราเป็นสไตล์แบบไหนทีนี้ลองจำลองเหตุการณ์แบบนี้นะครับจำลองเหตุการณ์เป็นกินข้าวมื้อกลางวันครับ สมมติถ้าคุณจะชวนเพื่อนไปกินมื้อกลางวันนะครับคุยกันในกลุ่มเนี่ยคำถามที่เกิดขึ้นในกลุ่มคือว่ามื้อเที่ยงนี้เราจะไปกินอะไรดีถ้าคุณเป็นสไตล์ที่มีเหตุผลนะครับคุณจะบอกว่าบ่ายโมงมีประชุมกินโซบะที่มันง่ายๆดีกว่าจะได้เสร็จเร็วๆอันนี้คุณจะเป็นสไตล์มีเหตุผลครับหรือถ้าคุณตอบว่าวันนี้อยากกินข้าวแกงกะหรี่จังตั้งแต่เช้าแล้วงั้นวันนี้เรากินแกงกะหรี่กันดีกว่าอันนี้คือการตัดสินใจจากความอยากของตัวเองเพราะฉะนั้น คุณจะเป็นสไตล์ที่สองครับถ้าคุณบอกว่า อ่ะวันนี้กินอะไรดีทุกคนมาโหวตกันว่าเราจะกินอะไรดี แบบนี้คุณจะเป็นสไตล์พึ่งพาครับแต่ถ้าคุณบอกว่าโซบะก็ดีหรือว่าข้าวแกงกะหรี่ก็ได้อะไรก็ได้นะครับพูดง่ายๆคุณจะเป็นสไตล์ที่หลบหลีกสุดท้ายนะครับถ้าคุณเป็นคนที่ตอบว่าถ้าตกลงกันไม่ได้ใช่ไหมงั้นเราไปกินอาหารชุดร้านประจำร้านเดิมกันไหมแบบนี้คุณจะเป็นสไตล์ที่ รวบลัดครับซึ่งก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นตัวอย่างที่คุณไดโกะหยิบมานะครับซึ่งการตัดสินใจเลือกมื้ออาหารเนี่ยก็จะอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์หรือว่าความสัมพันธ์ของเพื่อนร่วมงานก็เป็นไปได้นะครับทีนี้พอเรารู้แล้วว่าตัวเราเนี่ยเป็นสไตล์แบบไหนใช่ไหมครับ step ต่อมาเขาจะมีงานวิจัยครับบอกว่า สไตล์การตัดสินใจที่จะทำให้เราเสียใจภายหลังน้อยที่สุดก็คือจะเป็นสไตล์ที่หนึ่งครับสไตล์ที่มีเหตุมีผลครับแต่สมมุตินะครับว่าถ้าคุณเป็นสไตล์อื่นๆที่ไม่ใช่สไตล์เหตุผลเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเสียใจนะครับเพราะว่าผู้เขียนเนี่ยบอกว่าสไตล์การตัดสินใจแบบใช้เหตุผลเนี่ยสามารถฝึกกันได้ครับอย่างแรกนะครับที่คุณต้องตระหนักก่อนว่าถ้าคุณอยากตัดสินใจได้ดีขึ้นให้เราตระหนักรู้ตัวเองก่อนนะครับว่าเราไม่ใช่คนที่ถนัดในการใช้เหตุผลในการตัดสินใจเพราะสไตล์การตัดสินใจแบบอื่นๆที่ไม่ใช่เหตุผลเนี่ยจะส่งผลให้เราเสียใจภายหลังและส่งผลต่อความสามารถในการตัดสินใจด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันก่อนสักตัวอย่างนึงซึ่งเป็นตัวอย่างที่เกิดขึ้นในปี สองพันหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยจะมีเหตุการณ์ที่จี้เครื่องบินแล้วก็ขับเครื่องบินไปชนตึกซึ่งเหตุการณ์ณตอนนั้นทำให้คนส่วนใหญ่ครับกลัวการขึ้นเครื่องบินครับกลัวว่าจะเจอเหตุการณ์การปล้นหรือจี้เครื่องบินอีกคุณไดโกะก็เลยให้ตั้งคำถามครับว่าวันนี้ครับระหว่างการใช้ยานพาหนะเครื่องบินกับรถยนต์เนี่ยถ้าคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลเราลองเปรียบเทียบดูนะครับว่าโอกาสที่คนร้ายจะขึ้นมาปล้นหรือจี้เครื่องบินเนี่ยกับโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุทางถนนเนี่ยแบบไหนครับมีเยอะกว่ากันแน่นอนครับว่าโอกาสอุบัติเหตุทางรถก็มีโอกาสที่สูงกว่านะครับแต่เป็นเพราะว่าคนส่วนใหญ่ครับคิดหรือว่าตัดสินใจจากการมองเหตุการณ์ในอดีตอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูสองวิธีง่ายๆนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าใกล้สไตล์เหตุผลมากขึ้นคุณไดโกะแนะนำไว้สองวิธีนะครับวิธีที่หนึ่งคืออย่าเลือกของง่ายครับให้ตั้งคำถามกับตัวเองก่อนว่าตอนนี้เรากำลังเลือกของง่ายอยู่หรือเปล่าเช่นเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เราเลือกซื้อของแบบนี้กินร้านอาหารร้านนี้เพราะคนอื่นบอกว่ามันดีมันอร่อยถ้าคุณรู้สึกว่าเอ้ยเออใช่เรากำลังเลือกสิ่งที่มันง่ายอยู่เพราะฉะนั้นแสดงว่าคุณกำลังตัดสินใจบนพื้นฐานของอารมณ์หรือตัดสินใจเลือกอย่างไม่สมเหตุสมผลอยู่ส่วนข้อต่อมานะครับที่ทำให้เราเข้าใกล้สไตล์เหตุผลมากขึ้นก็คือว่าให้เราเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตครับสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่เราต้องนั่งนึกแล้วก็ทบทวนย้อนไปนะครับว่าการตัดสินใจที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราผิดพลาดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรครับยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับก็คือคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็คือเป็นนักลงทุนระดับโลกเขาจะมี partner หรือว่าคู่หูของเขาเนี่ยชื่อคุณชาลีมังเจอร์คุณชาลีมังเจอร์เนี่ยจะเป็นคนที่มีสมุดโน้ตชนิดหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นสมุดจดความผิดพลาดเล่มนี้เนี่ยเขาได้จดความผิดพลาดของคนหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นนักกีฬานักธุรกิจวงการบันเทิงหรือว่าความผิดพลาดของเขาเองเขาได้จดไว้ในนี้ครับแล้วก็เขาจะมานั่งทบทวนครับว่าตัวเขาผิดพลาดจากอะไรมันจะทำให้เขาเห็นว่าการตัดสินใจที่ผิดพลาดเหล่านั้นของคนแต่ละคนเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อที่ part ที่สองนะครับเป็นเรื่องของการเตรียมตัวเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยไม่เสียใจภายหลังการตัดสินใจ แต่ก่อนอื่นนะครับอยากให้ทุกคนลองตั้งคำถามกับตัวเองก่อนครับว่าการตัดสินใจครั้งล่าสุดของเราไม่ว่าจะเป็นของเมื่อเช้านี้ของเมื่อวานนี้ของเดือนที่แล้วเนี่ยการตัดสินใจครั้งสำคัญคุณได้ทำการตัดสินใจด้วยตัวเองหรือไม่เพราะคุณไดโกะบอกนะครับว่าส่วนใหญ่ที่เราเสียใจภายหลังการตัดสินใจเป็นเพราะเราไม่ได้ตัดสินใจด้วยตัวเองครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้คุณไดโกะเนี่ยก็เลยหยิบสี่วิธีนะครับในการเตรียมตัวที่ทำให้เราตัดสินใจโดยที่เราสามารถตัดสินใจด้วยตัวเองได้นะครับการเตรียมตัวข้อแรกก็คือให้เราตระหนักหรือว่าจำไว้เสมอครับว่าสมองของเรานั้นอ่อนแอครับสมองของเรานั้นอ่อนไหวต่อสิ่งเร้าได้ง่ายหรือยกตัวอย่างตัวอย่างใกล้ตัวเราก็ได้นะครับสมมติถ้าวันนี้ครับคุณเป็นนักกีฬาใช่ไหมครับที่เล่นกีฬาเสร็จแล้วคุณหิวข้าวมากๆในขณะที่คุณกำลังลดน้ำหนักอยู่แล้วคุณเดินไปเห็นร้านข้าวขาหมูหรือจะเป็นข้าวมันไก่หรือจะเป็นอะไรก็ตามครับที่มันจะช่วยคุณหายหิวได้ณอารมณ์ตอนนั้นที่คุณหิวมากๆเนี่ยความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่าอยากจะกินมันให้เยอะที่สุดทำให้ความหิวนี่มันหายไปให้เร็วที่สุดมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้และส่งผลต่อการตัดสินใจที่เราจะเลือกซื้ออาหารได้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็สรุปนะครับการเตรียมตัวข้อแรกเนี่ยให้เราจำไว้เสมอครับว่าสมองของเรานั้นอ่อนแอและอ่อนไหวต่อสิ่งเร้าได้ง่ายครับส่วนการเตรียมตัวข้อต่อมานะครับก็คือให้เราสร้างตัวชี้วัดครับเพื่อที่ทำให้เรามองอย่างเป็นกลางมากขึ้นที่เราต้องสร้างตัวชี้วัดนะครับเหตุผลเป็นเพราะว่าสมองเราส่วนใหญ่ครับจะมีกลไกการทำงานที่ตัดสินใจได้เร็วและส่วนใหญ่นะครับการตัดสินใจที่เร็วนั้นจะอิงจากเหตุการณ์ในอดีตครับอย่างเช่นเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้มัน work ก่อนหน้านี้เราเคยทำได้เพราะฉะนั้นการตัดสินใจครั้งต่อไปที่เป็นเหตุการณ์ที่คล้ายเคียงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตครับมีโอกาสสูงที่เราจะตัดสินใจโดยใช้เหตุการณ์ในอดีตเป็นตัวตั้งครับและอาจทำให้เราผิดพลาดได้คุณไดโกะยกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็คือเป็นตัวอย่างจริงๆของเขาเลยนะครับที่เขาเขียนหนังสือมาเล่มหนึ่งครับแล้วเขาก็มีการส่งต้นฉบับนี้ไปให้บรรณาธิการดูนะครับว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยควรจะตั้งชื่อว่าอะไรดีส่วนใหญ่นะครับบรรณาธิการก็จะคิดชื่อตามสิ่งที่เขาคิดว่ามันดีครับซึ่งถามว่าสิ่งที่เขาคิดว่ามันดีเนี่ยชื่อเหล่านี้มาจากไหนก็มาอาจจะมาจากชื่อหนังสือที่เคยสำเร็จในอดีตเพราะฉะนั้นการที่เขาสร้างเกณฑ์ครับเขาบอกอย่างนี้ครับการที่เราจะขายหนังสือเล่มนึงเนี่ยเราขายให้ใครครับเราก็ต้องขายให้กับผู้อ่านใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ว่าชื่อแบบไหนดีสำหรับหนังสือเล่มนี้มากที่สุดเราก็ต้องถามผู้อ่านครับเพราะฉะนั้นคุณไดโกะก็เลยทำแบบสำรวจใน Twitter ของเขาเองว่าหนังสือเนื้อหาแบบนี้เนี่ยควรจะเป็นชื่อไหนดีแล้วเขาก็ให้ choice หนึ่ง สอง สาม สี่สรุปนะครับคุณไดโกะก็จะเลือกตั้งชื่อหนังสือตาม choice ที่ผู้ที่ติดตามเขาเนี่ยหรือว่าผู้อ่านของเขาเนี่ยเลือกมากที่สุดเพราะฉะนั้นวิธีการนี้เป็นตัวอย่างเบื้องต้นนะครับในการสร้างเกณฑ์ในการตัดสินใจตั้งชื่อหนังสือของคุณไดโกะแบบนี้ก็จะช่วยให้เราหลุดพ้นจากอคติหรือว่าการอิงข้อมูลของเราในอดีตเป็นต้นการเตรียมตัวข้อต่อมาข้อที่สามนะครับก็คือเป็นการให้เราจินตนาการว่าในแต่ละครั้งที่เราตัดสินใจนั้นมีคนมองเราอยู่ตลอดเวลาครับคือข้อนี้ก็เป็นข้อที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าสมมติเราเป็นนักเรียนเรากำลังอ่านหนังสืออยู่ระหว่างครับการนั่งอ่านคนเดียวในห้องกับการนั่งในอ่านในห้องสมุดหรือว่าอ่านใน สถานที่สาธารณะมันมีความแตกต่างกันไหมครับอันนี้อยากให้ทุกคนลองจินตนาการถึงตัวเองดูนะครับยิ่งคุณไดโกะบอกมันต่างครับเป็นเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำอะไรบางอย่างในสถานที่ที่มีคนเห็นเนี่ย เราจะมีแรงจูงใจว่าเฮ้ยเราจะหลุดไม่ได้เว้ยเรามาอ่านหนังสือเรามาห้องสมุดเราก็ต้องอ่านหนังสือเพราะว่ามันมีคนเห็นมันมีสภาพแวดล้อมที่คอยบอกเราอยู่เป็นต้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการนะครับที่ทำให้ตัวเราเนี่ยมีสมาธิในการตัดสินใจมากขึ้นสรุปนะครับการเตรียมตัวข้อนี้เนี่ยก็คือเป็นการเตรียมตัวที่ให้เราจินตนาการถึงมุมมองของบุคคลที่สามครับหรือให้เราจินตนาการว่ามีใครกำลังมองเราอยู่นะครับก็จะช่วยให้เรา เป็นการเตรียมตัวข้อที่สามนะครับการเตรียมตัวข้อต่อมานะครับให้เราครับจินตนาการถึงตัวเองในอนาคตครับหรือให้เราลองจินตนาการดูครับว่าถ้าเราเลือกตัวเลือกนี้แล้วเนี่ยจะส่งผลกับเราอย่างไรในอนาคตซึ่งก็จะมีงานวิจัยเหมือนเดิมนะครับก็คือแบ่งเด็กๆออกเป็นประมาณสี่กลุ่มนะครับแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะให้นึกถึงเหตุการณ์ของตัวเองในอดีต ในปัจจุบันในอนาคตอันใกล้แล้วก็ในอนาคตที่อีกยาวไกล นะครับผลปรากฏว่ากลุ่มที่ให้เด็กเนี่ยคิดถึงอนาคตอันใกล้นะครับจะสามารถเลือกและจำได้อย่างมีเหตุผลมากกว่ากลุ่มอื่นๆที่เหลือนะครับ ซึ่งก็จะมีอีกทฤษฎีหนึ่งนะครับของคุณซูซี่เวลนะครับซึ่ง มาจากหนังสือ Life Transforming Idea นะครับก็คือเป็นกฎสิบ สิบ สิบนะครับก็คือคุณซูซี่เนี่ยเขาจะบอกว่าให้เราเวลาที่เราจะตัดสินใจเลือกตัวเลือกอะไรสักอย่างครับให้เราลอง นึกถึงกฎนี้ครับสิบ สิบ สิบก็คือถ้าเลือกตัวเลือกนี้แล้วเนี่ยสิบนาทีข้างหน้าจะเป็นอย่างไรเมื่อเลือกตัวเลือกนี้แล้วสิบเดือนข้างหน้าจะเป็นอย่างไรเมื่อเลือกตัวเลือกนี้แล้วสิบปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไร นะครับเพราะว่าบางครั้งครับเราอาจจะเลือกตัวเลือกที่ทำให้เรารู้สึกดีณตอนนี้ นะครับแต่สิบเดือนต่อไปสิบปีต่อไปอาจจะไม่ดีสำหรับเราก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเลือกตัวเลือกที่ดีในระยะเวลาอันสั้นหรือว่าสิบนาทีเนี่ย มันมีโอกาสครับที่จะเป็นการเลือกโดยตัดสินใจจากอารมณ์ทีนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาเข้าของตัวนิสัยที่จะทำให้เราตัดสินใจได้อย่างแม่นยำมากขึ้นมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าพูดถึงคำว่านิสัยนะครับคุณไดโกะแนะนำอย่างนี้ครับว่านิสัยนะครับไม่ใช่สิ่งที่เราต้องทำครับแต่เป็นสิ่งที่ เราต้องทำมันต่อเนื่องเราอาจจะไม่ได้คิดว่าพรุ่งนี้ต้องทำอีกแล้วพรุ่งนี้ต้องทำอาทิตย์หน้าต้องทำนะครับเพียงแต่ว่าให้เราคำนึงไว้นะครับว่านิสัยเป็นสิ่งที่เราต้องทำต่อเนื่องครับและผลลัพธ์มันจะรอเราอยู่เมื่อเราทำต่อเนื่องเพราะฉะนั้นครับนิสัยแรกนะครับที่จะช่วยให้เราตัดสินใจได้อย่างแม่นยำขึ้นนิสัยแรกเลยคือให้เราเตรียมตัวอย่างเปรียบเทียบเอาไว้ครับเหตุผลที่เป็นอย่างนี้นะครับเป็นเพราะว่ามนุษย์เราส่วนใหญ่ครับจะมีจิตใจที่ต้องการทำเหมือนคนอื่นครับยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับถ้าคุณเป็นคนที่ชอบซื้อของนะครับ Shopee Lazada เนี่ยคุณเข้าไปแล้วคุณจะเลือกซื้อของที่มีคนรีวิวหรือมีดาวหรือไม่นะครับอันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับแต่ว่าเป็นธรรมชาติของมนุษย์ครับที่มักจะชอบทำตามสิ่งที่คนอื่นทำกันนะครับหรือเขาเรียกว่าเป็นการ social proof นะครับเป็นต้น เพราะฉะนั้นครับการที่จะป้องกันเรื่องนี้เนี่ย ให้เราเตรียมตัวอย่างเพื่อเทียบเคียงเอาไว้ครับอย่างเช่นเรามี choice ที่หนึ่งแล้วนะครับเราอาจจะมี choice อีก choice หนึ่งด้วยหรือจะเป็นความคิดเห็นของบุคคลที่สามก็จะช่วยให้เรามองผ่านมุมมองอีกคนหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นครับนิสัยแรกคือให้เราเตรียมสิ่งเปรียบเทียบเอาไว้ครับทีนี้นะครับมาถึง part สุดท้ายนะครับก็คือเป็นเรื่องของเทคนิคในการที่จะทำให้เราตัดสินใจได้อย่างสมเหตุสมผลมากขึ้นนะครับ ซึ่งเทคนิคแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการฝึกอารมณ์ครับหรือว่าความฉลาดทางอารมณ์หรือว่า อี คิว นั่นเองซึ่งอย่างที่เกริ่นไว้แล้วใช่ไหมครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ในภาวะวิตกกังวลเครียดหรือว่ามีอารมณ์อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยจะส่งผลทำให้การตัดสินใจที่สมเหตุสมผลของเรานั้นลดลงครับซึ่งการควบคุมอารมณ์ตัวเองเนี่ยจะช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูงานทดลองที่มหาวิทยาลัยเยลกันนะครับก็คือเขาจะมีนักศึกษาขึ้นพูดบนเวทีเนี่ยประมาณยี่สิบนาทีแล้วก่อนที่เขาจะพูดนะครับเขาก็จะถามคำถามครับว่าคุณจะเลือกฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่หรือไม่และคุณจะออกกำลังกายเพื่อสุขภาพหรือไม่เขาถามคำถามนี้ก่อนที่นักศึกษาจะขึ้นพูดบนเวทีนะครับเขาบอกว่าในช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่นักศึกษาส่วนใหญ่จะเกิดภาวะวิตกกังวลหรือว่ารู้สึกตื่นเต้นและหาคนพบนะครับว่านักศึกษาที่มี อี คิว ที่สูง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเลือกที่จะฉีดวัคซีนครับในขณะเดียวกันกลุ่มที่มี อี คิว ที่ต่ำลงมาจะเลือกฉีดวัคซีนเพียงแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าผลการทดลองนี้สรุปว่าคนที่มีภาวะในการควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีเนี่ยจะมีความสามารถในการตัดสินใจที่สมเหตุสมผลมากกว่าส่วนวิธีการฝึกยังไงที่จะทำให้เราเป็นคนที่มี อี คิว ที่สูงขึ้นวิธีที่เขาแนะนำนะครับก็คือเรื่องของการทำสมาธิเหมือนเดิมครับนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับผมก็อยากจะสรุปไว้ประมาณนี้นะครับว่าจริงๆแล้วครับการตัดสินใจของเรานั้นเกิดขึ้นวันหนึ่งเฉลี่ยเจ็ดสิบครั้งต่อวันแล้วก็เราส่วนใหญ่ครับมักจะเสียใจภายหลังการตัดสินใจแต่ว่าเหตุผลที่เราเสียใจครับเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เลือกด้วยความเป็นเหตุเป็นผลนั่นเองแล้ววันนี้คุณไดโกะก็มาแนะนำให้เรามีวิธีการเตรียมตัวนะครับเตรียม mindset หรือว่าเตรียมใจอย่างไรที่จะทำให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้นพร้อมกับเทคนิคและวิธีการในการช่วยให้เราตัดสินใจได้อย่างสมเหตุสมผลและไม่เสียใจภายหลังแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าทุกวันนี้ครับตัวเลือกที่ดีที่สุดนั้นไม่มีอยู่จริงมีแต่ตัวเลือกที่ คิดว่าเหมาะสมณขณะนั้นแล้วก็เป็นตัวเลือกที่เราคิดมาอย่างดีแล้วด้วยตัวของเราเองนะครับก็เนื้อหาในวันนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับก็คาดหวังเหมือนเดิมนะครับว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากที่ติดตามฟังกันมานะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ